จอมโหดหาวคักแล้วบาดนี้ ต้องขยับดิดๆ ดิดๆ ต่อดินเพิ่นนี่ ต่อกระโจม บ่แม่นต่อดิน ต่อกระโจม หาวคักหางสุดแล้วพุ่น อันนั้นนกกระทานั่น ขัน อยู่นำนี่ล่ะ ขัน ขันแล้วก็นอน นอนแล้วก็ขันอยู่นี่ล่ะ ตัวหนึ่งอยู่หลังบ้าน อยู่พู้นฟากป่ากล้วย หลังบ้าน ขันแกบแกบอยู่พุ้น ตัวนั้นก็ได้ เนี่ย นอนลงก็ตัก ตักแล้วก็ลุกขึ้นมาขัน